สวัสดีครับผมมือนี้นะครับครูตังไดมาทดสอบพิณนะครับเฮ็ดแล้วใหม่ๆเป็นพิณไฟฟ้านะครับ3สายไม้บักมี่หรือว่าไม้ขนุนนะครับเนาะ Fingerboard ครับเป็นไม้ประดู่นะครับเนาะหัวหนัก CNC นะครับค่ายคุณครูแม็กนะครับ ไม้โมกนะครับเนาะหมุนออกหมุนเข่าได้นะครับ3สาย15 เฟตนะครับ1 volume 1โทน1 contact หรือว่า1 Pickup นะครับ humbucker หรือว่า humbucking เนาะนะครับ ย่องกับเป็นย่องปรับได้นะครับเนาะ เสียงได้การเลยนะครับเนาะเสียง ออก ใสๆนะครับ เอาล่องเดี๋ยวผมสิล่องเร่ง volume นะครับฟังเบิ่งเสียงรบกวนนะครับว่า พิณตัวนี้เป็นจังไดเนี่ย นะครับตอนนี้เร่ง volume ขึ้นมาที่10เลยนะครับเนาะ เงียบเลยครับ ดีดกระดังครับผม โอเคเดี๋ยวผมสิปรับขึ้นมาสักก่อน นะครับผมสนจิตสนใจนะครับสั่งเข้ามาได้นะครับตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะครับเนาะ โทรมาคุยกันได้นะครับถามราคา ครับที่ 0807495232 นะครับเนาะเอาสุดท้ายก็ฝากกันไว้ กด Subscribe กดไลค์ให้นำแน่นะครับกดแชร์ให้พร้อมแห้งดี นะครับเอาสุดท้ายฝากเป็นไลค์ม้วนๆอีกจักหนึ่งไลค์ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ